สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือ ลุงอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้จะพามาดูการทำงานของ อ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ งานของอ้วนก็ ประมาณนี้นะคะ พามาถ่ายคลิปค่ะ ถ่ายคลิปส่งโครงการนะคะ ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งค่ะ คือต้องปล่อย ปล่อยให้เขาอิสระอย่างเงี้ยค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติของเขานะคะ เขาอยากเล่นยังไงก็ปล่อยเขาเลยค่ะ ธรรมชาติเลย ดูอ้วนของเราค่ะ
ลุกให้เต็มที่
ชอบนักนะคะ ดินสีแดงนี่ ฉายาช้างแดงนะคะ อีกหนึ่งฉายาของอ้วนบุญเหลือนะคะ <laughs> เขามีความสุขค่ะ เขาอิสระ เขาได้ผ่อนคลายนะคะ ทำงานเสร็จเราก็เอาไปมัดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงเวลาปล่อยเขาก็จะปล่อยให้อิสระอย่างนี้ไปเลยนะคะ ดูอ้วนนะคะ สนุกใหญ่เลย อ้วนเอ้ย ใช้งาแทงดินนะคะ ดูตูดนะคะ ดูดากอ้วน ก็มาทำงานอย่างนี้แล้วก็พี่ควานก็ ต้องเอาหญ้ามาให้อ้วนกินด้วยนะคะ ให้คุณแม่ให้บุญเหลือได้กินนะคะ แต่ส่วนมากอ้วนจะไม่กินนะคะ ดูนะคะว่าอ้วนทำอะไร นี่แหละค่ะ คลุกอยู่กับดินเนี่ยค่ะ <laughs> อ้วนไม่อยากเป็นช้างสีดำครับ อ้วนอยากเป็นช้างแดงนะครับ คลุกคลีให้ตัวเป็นสีแดงครับ ดูขานะคะ อ้วนจริงๆค่ะ ดูพุง พุงป่องเลยนะคะ เขามีความสุขค่ะ เราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ตลกสนุกสนาน ไม่ซีเรียสนะคะ นี่แหละค่ะ กิจวัตรประจำวันเนาะ ก็ต้องทำงานทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด ฝนตกแดดออก ฟ้าร้องยังไงเราก็ต้องทำงานนะคะ มีงานก็มีเงินนะคะ ทำงานตั้งแต่ ยังอยู่ในท้องคุณแม่เลย จนโต จนอายุครบสองขวบกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ยังทำงานอยู่ครับ ช่วยแม่หาเงินครับ เด็กดีนะคะ เด็กดีที่แสนจะดื้อนะคะ <laughs> ปล่อยเขาเลยค่ะ เขาอยากเล่นอะไรก็ให้เขาเล่นไป ก็จะมีห้ามบ้างสั่งบ้างนะคะ เพื่อจะได้มีคลิป มีคลิปได้ส่งโครงการเนาะ
ดูแลมือวิดีโอ
หรือเจ้าอ้วน มันดื้อจริงๆเลย อ้วนเอ้ย ดูท่านะคะ ถ้าโตกว่านี้ ถ้างายาวกว่านี้สงสัยจะงากระเด็นนะคะ อันนี้ควานไม่ต้องสั่งนะคะ ให้คุณแม่ถอยนะคะ เพราะว่าควานเขาก็จะ
ถอยไป
ถ่ายคลิปเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วก็ต้องสั่งบ้างอะไรบ้างนะ
ตัวหน้ากระสควะ
ส่วนตัวอ้วนนี้ก็ยังคลุกอยู่กับดินอยู่นะคะ ควานไม้นะคะ ก็ถ่ายรูปอยู่เนาะ เล่นดินอย่างเดียวเลยครับผม <laughs> งาน้อยๆนะคะ แทงดินนะคะ โอ้ยดูตูด
นี่มาพี่อุลามาเจียงจึง
ดูตูด
มักอารมณ์บิดเรื่องมันเอาเนี่ยมาเรือเรื่องน่ารู้ตื่น
แทงงา
อ่ะบิดอ่ะบิดตื่น
งาใช้งาแทงดิน ดินยับหมดเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวหา
ส่วนควานไม้กับควานสอนก็
บิด
ไม่รู้เถียงอะไรกันนะคะ
บิดกูพี่ไปจักรจุด
ก็ฟังออกก็ฟัง ฟังไม่ออกก็
อุ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ดูค่ะ
หาง
ความสุขของอ้วนโอ้ย
หางกระเดงคุณกระเดง
เห็นแต่ดาก ดากใหญ่ๆนะคะ ดากหน้าตีไหมครับ ดูค่ะ โชว์เข้าไปค่ะ
ไอ้นี่วิดีโอบ้าบ่
หัวก็แดงนะ ผูกผักบุ้งได้เลยนะคะ <laughs> บนหัวบนหลัง ทำอะไร โอ้เล่นไปเล่นมาหิวนมค่ะ ดูนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน บุญเหลือร้อยลีลาจริงๆค่ะ ดูท่ากินนมนะคะ ถ้ากินนมนี้อ้วนได้แต่ใดมา โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วน นั่งกินท่านี้เลยนะคะ ดูนะคะ ดูความน่ารักของอ้วนนะคะ โอ้แม่เอ็นดูลูก อืม เติมพลังเสร็จแล้วก็ลุยต่อนะครับ เล่นต่อครับ ไม่สนใจอะไรครับ
ว้าพี่เอ้ยกระเพื่อไปพี่
ผมชอบดินสีแดงครับผม
ว่าอะไรวะ
ใช่ทำไม
เล่นอย่างเดียวนะคะ
สามหนึ่งไอ้วันนุ่มได้พี่
เราเอาลบลบ
ปล่อยให้เขาเล่นค่ะ
ปล่อยวิเนาะ
นุ
ปล่อยให้เขาอิสระ
ทำพี่เล่นพี่นุ
บ้างนะคะ
วันนึงเดี๋ยวกันเนาะเราเด้อพี่เด้อ
คุณแม่ก็เล่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็จะ
นี่มาเป็นมา
เป็นห่วงลูกหน่อยค่ะ ห่วงเจ้าอ้วนนะคะ แต่เจ้าอ้วนไม่ห่วงอะไรครับ ผมเน้นสนุกอย่างเดียวครับ โชดาครับ <laughs> น่ารักไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้อ้วนบุญเหลือด้วยนะคะ ฝากช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วผมจะมาส่งความน่ารักให้ดูทุกวันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะคะ เราจะได้เอาไปปรับปรุงนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยเนาะ แม่ก็ชอบนะคะ ดินจะเป็นดินแดงนะคะ ดินในวัดนะคะ วัดป่าอาเจียงเนาะ ค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งที่ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ